เชี่ย
อ่าหมอกหนาขึ้น เกิดประตูเลย
แมปนี้อีกแล้วเหรอ แมปเก่าที่ไม่ค่อยจะคิดถึงเท่าไหร่หรอก ฉันอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย
มึงอยู่แถวไหน
ฮะ บอกไม่ถูกแต่อยู่ขอบเลยอะ กูได้ยินเสียงมันวิ่งผ่านหน้ากู มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวสูงสูง นี่ไงโดนแล้วมีคนโดนแล้ว
ตัวเหี้ยเลยวะ
อุ้ยแล้วมึงพาวิ่งมาทางตรงนี้อ่ะ อ๋อ ไอ้นี่ไอ้ ไอ้นี่ป้าในหนังอ่ะ กูไม่ได้ดูหนังมันด้วย
ตัวที่มันเป็นยึกยือยึกยืออ่ะ
ไม่หัวสามเหลี่ยม
ก้อนๆพีระมิด
เออพีระมิด มันชื่ออะไร
pyramid head
มันชื่ออะไรวะ ติงอ่ะสติงเจอร์ติงเหรอ กูไม่ได้ดูหนังมาด้วยประเด็นอะ ไปละไปไกลละ
มาเห็นเครื่องกูปะ
เดินกลับมาแล้ว อ๋ออีอีเฟิงหมินพาวิ่งมา ชินี่ อีเฟิงหมินตัวที่เป็นตัวบูชายันน่ะ โหพาวิ่งไปมารอบรอบตัวกูเลย โอ้โหแล้ว
เครื่องกูเสร็จแล้วไง
ของมึงแปลว่ามึงอยู่ไม่ไกลกูนี่ วิ่งฉีกมาทางซ้ายละจากเครื่องมึงอะ
ฉีกแล้ว
ซ้ายของมึงซ้ายเดียวกูปะเนี่ย ซ้ายที่เข้าขอบแมปอะนะ
อืม
เดินเลาะขอบแมปมาเรื่อยๆ ช่างมันไม่ต้องมาหาละ ทำหน้าที่ของมึงไป พอเดี๋ยวกูก็เสร็จงานละ อุ้ย นี่ไง รอตีนมากหิวตีน เจอละ อุ้ย เกรสคิวเช็คซะด้วย เกรสไหวไม่ได้ถ้าเกรสไหวเดี๋ยวระเบิด ชึบ ข้างบนนี้มีเครื่อง เอาในบ้านไหม
แป๊บนึงขอไป
มันวิ่งมาวิ่งมาวิ่ง
ไปบ้าน กูช่วยเพื่อนอยู่เหรอ
ไม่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 มันวิ่งมันวิ่งกลับมาทางอันนั้นเรา
อ้าขึ้นบนรถแล้ว
มันอยู่แถวๆรถมันอยู่แถวๆรถ วิ่งมันเดินวนเลยเนี่ย มาเดินไปทางเครื่องเราเสร็จอะ มาเดินไปทางเครื่องเครื่องแรกมึงอะมาเดินไปทางเครื่องแรกมึง
กูกู
ไปละหายลับไปละ มึงอยู่ไหนตรงเนี้ย
กูอยู่ตรงหินที่เราเดินผ่านมา
กูอยู่ตรงนี้แต่เสียงมันอยู่แถวนี้หมดเลยนะ มันวนมันวนมันวนอ๋อกูเห็นมึงละ มันอยู่หน้าหินแน่เลยนั่นไงอยู่ข้างหน้าจริงด้วย มัน มันกำลังวนมาหามึง มันวนมาแล้ววนมาแล้ว เออหลบหลังยาง
ที่กูกูมีปัญหาไม่ได้ยินเสียงหัวใจในเกมไอ้เหี้ย
นี่ไง เห็นหรือยังล่ะ
ของมึงเป็นป้ากูลงกี่ทีกูไม่ได้ยินเสียงหัวใจในเกมอะ
กูได้ยินมาตลอด
มันเป็นความผิดของกูเหรอวะ
แล้วมันไม่น่าเกี่ยวที่ตั้งค่าเลยนะเพราะเกมเกมมันตั้งมาให้เราควรจะได้ยินอยู่แล้ว มันมาแล้ว ไม่เป็นไรมันวิ่งมาแล้วมัน วิ่งผ่านเฉย ตกใจเลย เสียงหัวใจมาแต่ละทีสะดุ้งทุกรอบเลย อุ้ย ไกลอยู่
หัวใจเลยมิว
ฮะ
เกมกูเป็นไรอ่ะ
อุ้ยล้มสองเลยอ่ะ โอ้มึงแล้วมึงเป็นอยู่อะไรกันให้ล้มสองขนาดนั้นน่ะ เล่นอะไรกันพี่เล่นอะไรกันครับ แล้วให้ผมเล่นต่อยังไง อยู่ดีพี่พากันไปตายสองตายคู่อย่างนั้นน่ะ มันรีครบเกือบเสร็จแล้ว เอาไง
ไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยแขวนมึงช่วย
โอเคเดี๋ยวกูช่วยแขวน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เฮียต้อง ต้องรอมันแขวนอะ แขวนแล้วเรียบร้อย กูตัวซ้ายแล้วกันมึงตัวขวาเลย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูช่วยแขวน เออได้ได้เดี๋ยวกูขวา
มันวิ่งมาวิ่งมาซ้าย
โอ้ย
ไปเลยจังวะเมื่อกี้มันยังอยู่หน้ากูอยู่เลย วิ่งเฟิงหมินวิ่ง
ไปไปไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
กูลงแล้วกูลงแล้วกูลงแล้ว
เออ ช่วยเพื่อนยังช่วยเพื่อนยัง
ช่วยแล้วกูช่วยมาตั้งนานแล้ว
อีกคนอีกคนอีกคน
ช่วยหมดแล้ว
Hello, motherfucker.
เอ้า เฮ้ยคนเหรอ เอ้าโดนอุ้มแล้ว อะไรกันเนี่ยพี่เล่นอะไรกัน
พวกมึงไปฮิวกันก่อนเลย สามตัวสามหน่อ ไอสองตัวมันวิ่งตามกันไปแล้วมึงก็วิ่งมาช่วยกูดิเฮีย
นี่กูกูฮิวมันอยู่กูฮิวมันอยู่
เออเห็น ในแถวนี้แม่งล้มไม้หมดเลยไอสัตว์ เหลือแต่หน้าต่างให้กู
อุ้ย
แล้ว skill แม่งคือบังไข่อะ
แม่งตามเฟิงหมินไปแล้ว เดี๋ยวกูไปหามึง โหสักไกลเลย
นะล้มไปอีกหนึ่ง
ช่างแม่ง
เร็วๆเลยเดี๋ยวพ่อจะตายโชว์แล้วเนี่ย
คืนรอบนี้แม่งก็ตายละ
อุ้ย
ทางมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนจังวะ
ล้มสอง
แล้วมันมาตายเครื่องสุดท้ายอีกแล้วอะ แล้วมาตกมาตายเครื่องสุดท้ายอีกแล้วอะ
ไปวิ่ง
เราเข้าซ่อมในบ้านเลยเข้าซ่อมในบ้านเลย
มาฮิวก่อน
ไม่ช่วยแล้วนะ เพราะยังไงมึงตายกันอยู่แล้ว นี่เรียบร้อย
ไปช่วยคนที่สามก่อนก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวไม่ไหวตายแล้วกว่าจะนั่นเสร็จ ตายพอดีตายพอดีไม่ไหว กว่าจะวิ่งไปถึง โอ้ย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮียมันเดินมาทางนี้
เฮ้ย
ไม่มีมองฮิวไอ้เฮีย เหลือเครื่องไหนเนี่ย
เครื่องไหนก็ได้ตอนนี้ยังน่าจะยังไม่ได้เดินเครื่องไหน
กูไม่รู้ว่าเครื่องอยู่ไหนไง
มันตามกูอยู่ตอนนี้มันตามกูอยู่ ลมไม้แล้ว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 
ในบ้านมีเครื่องปะ
หึ กูโดนแล้ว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 
อ้าวไอ้เหี้ย เดี๋ยวไปช่วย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  ปล่อยอ่ะ อ้าว หลุดอะไรอ่ะ
อะไรหลุดเลย
อ๋อลงง่ายคุณแล้ว มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อยู่อ่ะมันมันไปทางบ้านเล็กไปทางบ้านเล็ก
วิ่งไปช่วยกูพุ่งไปหามึงได้เลยปะ
มาได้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 
ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็เฮียละ
ก็เฮียแล้ว
กูเฮียบังใคร
ก็เฮียแล้ว
กูเฮียบังใคร ตามกู
โอ้ย
ที่เมโตไดบังใครจักรจี้ แผ่นไม้เพิ่งสเปรย์เมื่อกี้
เกมนี้มันตึงจังวะเล่นกับพวก อะไรก็ไม่รู้
ฉันไม่
แล้วอยู่ดีๆ
ไม่หล่อมันไม่ลง
มันจะเกือบจะดีอยู่แล้วถ้าเกิดมันอย่างน้อยมันล้มแค่ตัวเดียวจะไม่ว่าเลยอันนี้พามันเป็นล้มสองตัว นี้เลยเหรอแล้วกูทำไงเนี่ยนี่กูเหลือคนเดียวละ
ไม่คนเดียวมันไม่เฝ้ามาช่วยได้
ไม่ไม่ไม่มันอยู่แถวกูกูได้ยินเสียงหัวใจ นี่ไงผ่านหน้ากูเลย
หมดพวกมึงอยู่กันอย่างไกลอ่ะ
โอ้ย เสียงหัวใจ อุ้ยแล้วรู้มันรู้ตู้แล้วด้วย
เรียบร้อย
โอ้โหแล้วเสาเสาใกล้ด้วย
ดิ้น
เอาปล่อยเอามันปล่อย
หายไปแล้ว พวก ระดับกูเอามาพึ่งแดกกันเลย
เอ้ยโมริโคโกโร่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันเล่นมันเล่นกับกูเอาแล้วมันเล่นแล้วมันเล่นแล้ว โมริโคโกโร่เอาไม่โมริเหรอ คือจะโชว์ show off ใส่กูว่างั้น เอ้ย เดี๋ยว อะไรกันอะเล่นอะไรอะ
มึงทำอะไร
อยู่ดีมันก็ปล่อยกู ปล่อยแบบให้กูดิ้นให้กูดิ้นหลุดอะ
หา หาหลุม
ไม่รู้
มันอาจจะเล่นยื้อก็ได้เพราะตอนเนี้ย
เออ
มึงหาหลุมเหอะ
ให้กูหาไงอะ ยื้อแหละกูว่าเพราะตอนนี้มันตามกูอยู่
ฆาตกร มันแต้มร้อยคูณร้อยอ่ะ
ไม่แล้วตอนนี้กูหาหลุมยังไงก่อน
ในบ้าน
เหมือนหาง่ายมากอะ วิ่งมารอบแมปแล้วไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
ในบ้าน
เฮ้ยนี่ไง มันยื้อเฉยมันไม่ได้ให้หรอก กูหวังมากไป อะไรอะช่วยกูหาเหรอ เฮ้ยจริงวะเนี่ย มันแล้วมันเดินมันเดินหาหลุมให้กูเหรอ เฮ้ยหานะอะไรเนี่ย อ่ะกูจะรออยู่ตรงนี้กูจะเชื่อใจมึง มึงเป็นฆาตกรที่เชื่อใจได้ แมปนี้มันก็ไม่ใหญ่นะแต่ไม่หาหลุมไม่เจอวะอ้าว แล้วให้กูลุกไงอ่ะกระทืบหลุมให้กูแล้วด้วย หาหลุมเจอแล้วกระทืบแล้วแล้วไงต่อ โอ้ย เฮ้ยมันปล่อยเหรอ หรืออะไรจะปล่อยให้กูยืนได้ไหมอ่ะ เอาเล่นอีกแล้ว เล่นเล่นวงบูชายันกูอีกแล้ว อ่ะจะเล่นอะไรเอาสักอย่าง เออดีนะ โอ้ย เออฆาตกรปล่อยกูเว้ย กูชอบเด็กกูได้สิทธิ์นี้บ่อยมากเลยนะเว้ย อ้าวกูได้สิทธิ์นี้บ่อยมากเลยนะเว้ย
กูได้สิทธิ์นี้บ่อยมากเลยนะเว้ย
กวนตีนนี่ที่นี่ เอาไง เอา เอาโมลีแต่แรกก็จบ เอาไม่โมลีด้วย
เชิญท่าด้วย